11 กล่องนะเนี่ยอย่างเยอะเลยนี่ให้ดูเห็นไหมเต็มกล่องเลย อ่ะเดี๋ยวไปกัน คือวันนี้เรื่องเยอะมากนะวุ่นวายตั้งแต่เมื่อวานละ เมื่อวานก็ฝนตกหนัก แบบว่าลมพัดแรงพายุเข้าเลย แล้วก็ วันนี้ตื่นมาแต่เช้าเนี่ยเพิ่งจะเสร็จเนี่ยตอนนี้เที่ยงเพิ่งจะทำงานเสร็จเพิ่งจะแพ็คของเพิ่งจะอะไรเสร็จนะเดี๋ยวต้องไปส่งละไป ส่งเนี่ยเป็นที่ที่จราจรเหลือเกินเลยคือ มอเตอร์ไซค์ก็จอดคาไว้ไม่รู้จะจองที่เนาะแล้วก็รถยนต์เนี่ยก็อยากจะมาจอดทั้งๆที่ไม่มีใครมาส่งของกูละงง <laughs> สวัสดีครับ Shopee เยอะหน่อย
เอาไปเสร็จครับ
ไม่เอาครับยิงเลยก็ได้ฮะ
ตอนไปก็คิดว่าแบบแม่งเจ็บแน่เลย เห็นน้องตัวเองหน้าปูดหน้าบวม
ถูกปะ
เจ็บ
ถูกนะอ่ะ ขอบคุณครับ เรียบร้อย